ไอ้พวกตัวละครพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าจะฆ่ามันให้ตายนี่คือจัดการอย่าให้เหลือซากนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับเรื่องราวพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่อง ดราก้อนบอล นะครับหัวข้อคุยในคลิปนี้มีชื่อว่าตัวละครที่สามารถรักษาบาดแผลตัวเองได้นะครับหรือเรียกว่าเป็นการคืนชีพฟื้นฟูตัวเองแบบย่อมๆได้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวละครที่ผมคัดมานะครับขอคัดจากในโลกอนิเมะมานะครับขอรวมภาค จี ที เข้าไปด้วยเนาะว่ามีตัวละครอะไรบ้างที่สามารถฟื้นฟูบาดแผลตัวเองได้นะครับก็คือว่าไอ้พวกตัวละครพวกนี้ผมบอกเลยว่าถ้าจะฆ่ามันให้ตายเนี่ยคือต้องจัดการอย่าให้เหลือซากเลยนะครับไม่งั้นมันจะฟื้นคืนชีพฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการกับพวกเรานั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมคัดมาทั้งหมดหกตัวละครด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่ละตัวละครเนี่ยเขามีการฟื้นฟูแบบไหนนะครับการฟื้นฟูร่างกายของแต่ละคนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะครับมีลักษณะเด่นที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับหกตัวนั้นมีใครบ้างนะครับหนึ่งคือพิโกโลสองคือเซลสามจอมันบูสี่เบบี้ห้ามังกรห้าดาวแล้วก็หกซามัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันทีละตัวเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับตัวแรกเนี่ยคือพิโกโลนะครับพิโกโลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับเรียกว่าฟื้นฟูร่างกายให้เราได้เห็นนะครับไม่ว่าเขาจะแขนขาดไม่ว่าเขาจะขาขาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาสามารถงอกใหม่ได้เหมือนจิ้งจกเลยนะครับที่จริงจะเรียกว่าเป็นพิโกโลตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ความสามารถเนี้ยความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายระดับเนี้ยมันสามารถใช้ได้กับพวกชาวนาแม็กนะครับหมายความว่าชาวนาแม็กพวกแบบเผ่าพันธุ์หน้าเขียวๆอะไรพวกเนี้ยเออก็เหมือนพิโกโลนะครับถ้าเกิดว่าเขาแขนขาดขาขาดอะไรพวกเนี้ยเขาก็สามารถงอกได้นะครับโดยที่พิโกโลก็มีการเฉลยให้เราเห็นแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราดูในภาค Z นะครับพิโกโลบอกว่าถ้าสมองของเขาไม่เป็นไรเนี่ยเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทรังแม่งดันไปเล่นแบบว่าพิเรนไงก็คือว่าตอนนั้นพิโกโลกับคุณลินเนี่ยถูกไอ้ดาบูล่ามันถุยน้ำลายใส่ซึ่งคนที่โดนน้ำลายของดาบูล่าเนี่ยจะต้องกลายเป็นหินพิโกโลกับคุรินเนี่ยกลายเป็นหินแล้วก็ทรังเนี่ยมาผลักหินของพิโกโลให้ล้มแตกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตกใจมากว่าเอ้าพี่คุณพิโกโลกลายเป็นหินเหรอแล้วถ้าเกิดว่าผลักพิโกโลแตกไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งพิโกโลเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพมาได้นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นความสามารถของเซลล์ในตัวพิโกโลนะครับที่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้นั่นเองนะครับตัวที่สองก็คือเซลล์นะครับอ่าเมื่อกี้พูดถึงเซลล์นะครับก็คือเซลล์เนี่ยมันได้รับเซลล์จากพวกนักรบต่างๆนานานะครับพิโกโลฟรีเซอร์พวกชาวไซย่าพวกคุริลินหยำฉาอะไรพวกนี้นะครับคือกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับและการที่เขาได้รับเซลล์ของพิโกโลไปนั่นเองนะครับเขาก็เลยมีความสามารถในการที่จะฟื้นฟูร่างกายให้เราได้เห็นนะครับหลายครั้งเลยนะที่เราได้เห็นแบบว่าไอ้ เซลล์มันใช้ความสามารถนี้ผมว่ามากกว่าพิโกโลด้วยซ้ำนะเออก็คือไอตอนที่โดนหมายเลขสิบหกดึงหางขาดเนาะก็สามารถงอกได้เนาะแล้วก็พอไอฉากที่ต่อสู้กับเบจิต้าเงี้ยโดนไอ Final Flash ยิงใส่ไปปุ๊บเนี่ยแหว่งไปซีกนึงอะไรเงี้ยก็ยังสามารถงอกขึ้นมาได้ใหม่นะครับโดนโกคูยิงไออะไรนะพลังคลื่นเต่าใช่ไหมใส่เข้าไปขาดครึ่งตัวก็ยังสามารถงอกออกมาได้อีกนะครับเรียกว่าเป็นความสามารถที่โคตรจะน่ากลัวนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเซลล์ที่มีเซลล์นักรบของพวกแบบว่าคนอื่นด้วยอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เซลล์เนี่ยยิ่งมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทั้งเซลล์แล้วก็พิโกโลเนี่ยการฟื้นฟูร่างกายของเขามันก็ต้องใช้พลังในการฟื้นฟูพอสมควรนะไม่ใช่แบบกูเป็นอมตะและกูฆ่าไม่ตายอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งไอ้สองตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องมีเขาเรียกว่านิวเคลียสนะครับมีส่วนของสมองเนาะที่ต้องเป็นแกนถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยยังไม่ถูกทำลายปุ๊บเนี่ยถึงจะสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับจอมมารบูจอมมารบูเนี่ยไม่ใช่ว่ามันต้องมีเซลล์นิวเคลียสเหมือนกับเซลล์กับพิโกโลนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยบูเนี่ยครับเขามีความสามารถคือการที่เขาสามารถละลายตัวเองเป็นสลามได้นะครับซึ่งความเป็นสลามของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่ามีความหนึบๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อเรื่องแล้วถ้าเกิดว่าไอ้บูเนี่ยมันเหลือเศษซากสลามเพียงนิดเดียวมันก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพได้นั่นเองนะครับหรือไม่ต้องเป็นสลามตัวของสลามเลยก็ได้ถ้าไอ้สลามเนี่ยมันระเหยกลายเป็นควันมันก็สามารถฟื้นคืนชีพได้เหมือนกันนะครับซึ่งจอมันบูต้องบอกเลยว่าเป็นผมมองว่ามีความคล้ายเซลล์เหมือนกันตรงที่ว่ามันสามารถงอกนู่นงอกนี่ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าร่างกายของมันเนี่ยดูมีความปวกเปียกมากกว่านะครับคือจะเรียกว่าปวกเปียกก็ได้จะเรียกว่ายืดหยุ่นก็ได้นะครับเราจะได้เห็นว่าจอมันบูเนี่ยโยนยิงร่างกายทะลุแล้วมันก็สามารถเบ่งท้องขึ้นมาให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนที่ต่อสู้กับโกเทนคุสอย่างเงี้ยโดนไอ้ Super Ghost Kamikaze Attack อัดเข้าไปร่างกายแม่งจะเละอยู่แล้วนะครับยังสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกเนาะแล้วก็ยิ่งตอนที่ต่อสู้กับอ่าเบจิโต้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเลยว่าโดนทำลายร่างกายไปเท่านู้นเท่านี้แล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถหลอมรวมกันกลายเป็นร่างเดียวกันได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายของจอมันบูมันก็มีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าในตอนที่ต่อสู้กับเบจิโต้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีจังหวะหนึ่งอ่ะที่จอมันบูมันฟื้นฟูร่างกายได้ไม่ทันไอความเสียหายที่มันได้รับนะครับอืมเรียกว่าตอนนั้นเหมือนท้องเป็นรูใช่ไหมแล้วก็เบจิโต้เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมึงฟื้นฟูให้มันเต็มที่ก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วจอมันบูก็ตกใจว่าเอ้ากูฟื้นฟูร่างกายแล้วนี่เราฟื้นฟูร่างกายได้ไม่เต็มที่หรือนี่อะไรเงี้ยเออก็มีตรงนี้เหมือนกันนะครับให้เห็นว่าถ้าจอมันบูมันได้รับความเสียหายหนักมากมันก็ไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทันนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการทำให้มันแบบบาดเจ็บจนฟื้นฟูร่างกายไม่ทันคงเป็นประเด็นนึงแต่ว่าผมว่าจอมันบูมันอึดกว่าที่คิดวิธีการที่จะจัดการกับมันได้นะครับก็คือได้รับการเฉลยในเนื้อเรื่องของดราก้อนบอลแซดเรียบร้อยแล้วก็คือต้องใช้บอลเกงกิในการที่จะทำลายร่างกายของมันไม่ให้เหลือแต่แม้เศษซากเลยนะครับตอนนั้นก็คือไม่มีควันไม่มีเศษซากของสลามหลงเหลืออยู่เลยนะครับแล้วจอมันบูก็โดนบอลเกงกิสลายหายไปจากจักรวาลนี้เลยนะครับแล้วก็จอมันบูก็ได้มาเกิดใหม่เป็นอูบุนั่นเองครับผมอ่าเรียกว่าเป็น ตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายที่โหดมากนะครับผมเรียกว่าตอนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่บอลเกงกิก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกโกคูจะจัดการกับจอมันบูยังไงนะครับต่อมานะครับผมขยับไปจักรวาลดราก้อนบอล จี ที บ้างนะครับเราจะได้เห็นว่าในดราก้อนบอล จี ที นะครับจะมีตัวละครสองตัวที่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้เมื่อมันสลายตัวไปนั่นเองนะครับก็คือตัวที่หนึ่งเลยคือเบบี้นะครับเบบี้เนี่ยถือว่าเป็นปรสิตสิ่งมีชีวิตปรสิตที่ชาวซูฟูสร้างขึ้นนะครับเราจะได้เห็นว่าเบบี้มีความสามารถในการสิงร่างคนอื่นนะครับและทีนี้เนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งที่ตอนเปิดตัวเลยนะเบบี้เนี่ยมันเอาเศษซากที่เป็นร่างกายที่เป็นเซลล์หลักของมันเนี่ยสิงร่างของดรมิลพอสิงร่างดรมิลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาเป็นตัวเบบี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าโอ้เบบี้มันสามารถฟื้นฟูร่างกายได้มีร่างกายเป็นเจลเป็นสลามเหมือนกับจอมันบูแล้วก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้เหมือนจอมันบูเลยตอนนั้นนะครับเท่าที่ดูทีนี้เนี่ยวิธีการกำจัดเบบี้ถ้าเกิดว่ามันยังเหลือเศษซากที่เป็นเซลล์หลักของมันมันก็สามารถฟื้นฟูได้เนาะอันนี้ผมมองว่าจะคล้ายกับของพิกโกโลกับเซลล์ซะมากกว่านะครับแต่ว่าความเป็นสลามเนี่ยคล้ายๆกับจอมันบูนั่นเองเนาะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าวิธีการจัดการเบบี้ที่ดีที่สุดที่โกคูทำก็คือส่งเบบี้เข้าไปที่พระอาทิตย์นั่นเองนะครับโอ้โหตอนนั้นยิงพลังขึ้นเต่าสิบเท่าส่งเบบี้ไปพระอาทิตย์เรียกว่าพอเบบี้เข้าสู่พระอาทิตย์ปุ๊บก็ละลายหายไปเลยครับผมเออตอนนั้นโกคูก็บอกว่าโอ้โหเบบี้ตกลงไปในดวงอาทิตย์แล้วก็คงไม่มีโอกาสคืนชีพขึ้นมาได้แล้วสินะอะไรอย่างงี้นะครับผมตัวต่อมานะครับอันนี้เรียกว่าเป็นแพ็คคู่นะครับก็คือมังกรห้าดาวกับมังกรหนึ่งดาวครับผมถามว่าทำไมต้องมาเป็นแพ็คคู่นะครับต้องบอกก่อนว่ามังกรห้าดาวเนี่ยมันมีความสามารถในการควบคุมไฟฟ้านะครับแล้วก็ร่างกายของมันก็เป็นสลามนะครับสลามอีกแล้ว <laughs> ก็ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันได้รับความเสียหายแล้วกระจายกระจายไปเนี่ยมันจะสามารถรวมกลับมาเป็นหนึ่งแล้วก็สามารถคืนชีพเป็นตัวของมันได้นะครับและถามว่ามังกรหนึ่งดาวใช้ความสามารถนี้ได้ด้วยหรือใช่ครับมังกรหนึ่งดาวอีชินลอนสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพราะว่าอีชินลอนเนี่ยเขาดูดกลืนดราก้อนบอลพวกแบบของพวกพ้องของเขามาเป็นที่ตัวเองนะครับกลายเป็นโอเมก้าเชนรอนนะครับซึ่งโอเมก้าเชนรอนเนี่ยมันก็คือมังกรอีชินรอนที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งไอโอเมก้าเชนรอนเนี่ยมันสามารถใช้ความสามารถของมังกรทุกตัวได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมังกรห้าดาวที่สามารถฟื้นคืนชีพได้จากการที่ร่างกายเป็นสลามเนี่ยโอเมก้าเชนรอนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นการดูดซึมความสามารถของมังกรพวกพ้องตัวเองไปใช้ได้อย่างชำนาญชาญช่องเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับผมตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือซามัสนั่นเองนะครับอ่ะกลับเข้าสู่จักรวาลหลักนะครับซามัสเนี่ยปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Dragon Ball Super นะครับซามัสเนี่ยเรียกว่าเป็นไคโอชินฝึกหัดนั่นแหละนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีความปรารถนามีความทะเยอทะยานมากมายนะครับที่จะทำความแบบว่าทะเยอทะยานของตัวเองให้เป็นจริงนะครับแล้วซามัสเนี่ยเขาไปขอพรจากซูเปอร์ดราก้อนบอลให้ตัวเองกลายเป็นอมตะครับผมนี่ keyword มันอยู่ตรงนี้ครับผมก็คือพอซามัสเป็นอมตะปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าการต่อสู้ทั้งกับทรังส์กับ โกคูเบจิต้าอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดว่าซามัสตัวเนี้ยได้รับความเสียหายใดๆก็ตามเนี่ยเขาสามารถที่จะรักษาบาดแผลของตัวเองได้เออซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าไอตัวละครที่ว่ามาทั้งหมดห้าตัวเมื่อกี้มันได้รับความเสียหายมันยังเจ็บมันยังต้องทรมานบ้างแต่ว่าซามัสตัวเนี้ยมันเป็นอมตะจริงๆนะครับก็คือมันฆ่าไม่ตายแน่นอนนะครับและวิธีการที่จะจัดการซามัสตัวนี้ได้ต้องบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับก็คือต้องใช้ท่านเซนโอในการที่จะลบซามัสไปนะครับเรียกว่าต่อให้ซามัสเป็นอมตะจากพรของซูเปอร์ดราก้อนบอลก็ตามไม่สามารถรอดพ้นเงื้อมมือของท่านเซนโอไปได้นะครับเราก็จะเห็นว่าท่านเซนโอเนี่ยก็คือใช้ความสามารถของตัวเองในการลบซามัสออกไปพร้อมกับจักรวาลที่เป็นไทม์ไลน์ของทั้งเลยนะครับอันนี้เรียกว่าโคตรจะโหดเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าในความสามารถของซามัสที่เป็นอมตะนี่ก็ต้องถือว่าร้ายกาจเหมือนกันนะครับการต่อสู้ของเขาเนี่ยอาจจะสู้โกคูไม่ได้แต่ว่าถ้าสู้ไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่มีทางเอาชนะซามัสได้เพราะว่ามันสามารถฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มันสามารถฟื้นฟูแผลได้แล้วก็ฆ่าไม่มีวันตายอะไรเงี้ยโกคูเนี่ยต่อให้เก่งขนาดไหนสุดท้ายแล้วพลังก็ต้องหมดอยู่ดีนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าหกตัวละครนะครับที่จริงอาจจะเป็นเจ็ดเพราะว่านับโอเมก้าเชนรอนที่ดูดกลืนพลังของมังกรห้าดาวไปด้วยนะครับก็อ่ะเรียกว่าเป็นเจ็ดตัวละครแล้วกันนะครับเจ็ดตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองนะครับเรียกว่ากึ่งกึ่งอมตะนั่นเองนะครับก็ยกมาให้ในคลิปนี้เจ็ดตัวนี้นะครับผมเท่าที่ดูแล้วท่านชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับส่วนตัวผมชอบจอมมารบูนะครับเพราะว่ามันดูแบบว่าโหดดีนะครับผมคือเป็นสลามที่สามารถฟื้นคืนชีพได้แล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ